ความปรองดองนะครับต้องเริ่มจากความเที่ยงตรงความเชื่อถือได้ของกระบวนการยุติธรรม ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยวันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเรามีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่ากระบวนการยุติธรรม ของประเทศนี้เชื่อถือได้ไหม ไว้ใจได้ไหม ใช้การได้ไหม เพราะว่าข่าวคราวมันออกมาหลายอย่างที่มันทำให้เรามีข้อสงสัย แล้วก็มีการที่รณรงค์การสื่อสารกันต่างๆนานาของพรรคการเมืองหลายๆพรรคการเมืองว่า จะต้องมีการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรม แก้ไขกระบวนการยุติธรรมทำให้มันสามารถที่จะเชื่อถือได้ ใช้การได้ แล้วเราก็มีอีกคนหนึ่งอีกพวกหนึ่งที่อยากที่จะเอ่อเรียกร้องความปรองดองในประเทศไทย เรียกร้องความสามัคคีในประเทศไทย ให้คนไทยอยู่ได้โดยไม่ต้องทะเลาะกัน อยากบอกนะครับ จุดเริ่มต้นมันต้องมาจากความเที่ยงตรงของเสา กระบวนการยุติธรรมให้ได้ก่อน ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับ ลองยกตัวอย่างนะครับ ตอนเด็กๆ เราไปโรงเรียน แล้วเราก็อาจจะมีเรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทกัน อาจจะมีคนมาชกหน้าเรา เราก็บอกว่า เอ้ยหยุดเถอะหยุดเถอะ ปรองดองกัน สามัคคีกัน อย่าทะเลาะกัน โดยที่ไม่มีการตัดสิน ไม่ได้มีการ เอ่อ เข้าสู่กระบวนการสอบสวน ทำให้มันถูกต้องว่าใครผิดใครถูก อะไรคือควรที่สิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ แล้วเราก็บอกว่าปรองดองกันเถอะ กระบวนการพวกนี้ครับมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นะครับ เราบอกว่า เอ่อ คดีอาญา คดีอาญาของประเทศไทยของทุกๆประเทศทั่วโลก ต้องตั้งสมมติฐานว่าผู้ต้องหาคือผู้บริสุทธิ์ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ หลักการง่ายๆเลยครับ เราเลือกที่จะปล่อยคนผิด มากกว่า จะลงโทษคนที่ไม่ได้กระทำผิด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ลองนึกภาพนะครับ วันหนึ่ง ลูกของเรา ถูกจับเข้าคุก โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดต่อกฎหมาย แล้วก็ถูก ตัดสินไปแล้วโดยสังคมโดยทั่วไป โดยกระบวนการยุติธรรม ว่าเขาผิด แล้วก็ถูกตัดสินเข้าคุก คนคนนั้นครอบครัวนั้น จะอยู่ได้ไหม จะอยู่อย่างปรองดองกับคนอื่นได้ไหม มันทำไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากปรองดองต้องแก้ไขที่กระบวนการยุติธรรมก่อน ทำให้กระบวนการยุติธรรมใช้การได้เชื่อถือได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญครับ แล้วจะมาพูดอีกทีนะครับว่าจะแก้ไขอย่างไร ขอบคุณมากครับ